ปลูกอ้อยกันดีกว่า นี่ ลำใหญ่ลำโต นี่นะ เดี๋ยวจะเอาตรงเนี้ย ตัดแล้วก็ไปจิ้มจิ้ม พวกหน่อตรงนี้นะ อุ๊ย มีหนามไหมหนามของนี่หนามของกิ่ง นี่ หนามของ มะนาวแป้นชฎาพรของพี่กบกับพี่ฝนนะจ๊ะ ตัดแต่งแล้วตอนนั้นที่เขาป่วยๆไม่สบาย ฮะ เจริญงอกงามดีดีเวลาตัดแต่งนะเนี่ยสวยงาม นี่ไงที่เราตัดแต่งมาแล้วเรามาไว้ตรงนี้หนามทิ่ม ดุ้งเลยดุ้งเลย เดี๋ยวก่อน นี่นะ ไอ้อันนี้ท่อนเล็กไม่อยาก เอาลองไปตัดแล้วไปปลูกดีไหมเผื่อจะบำรุงแล้วมันก็จะใหญ่มันลำนี้นะ ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราจะตัดแล้ว ถ้าจะปลูกก็เนี่ยเอาข้อเนี่ยกดให้จมดิน เนี่ยเอาข้อกดให้จมดินนะจ๊ะ วางก็ได้แล้วเอาดินกลบเดี๋ยวรากเขาจะงอกตามข้อ เอ้ย สนุกสนานกับการ เดี๋ยวกันนะเอาตรงนี้ด้วยกัน มือ มันต้องขยายต่อของสาวน้อยทำสวน เฮ้ย <laughs> มันจะแตกตรงไหนมัน เดี๋ยวมีแตกไหมมีแตกอยู่ หวานด้วย นี่ หวานซะด้วยจะบอกให้อ้อยดำที่สาวน้อยให้มาเนี่ย เอาท่อนนี้มาด้วย เดี๋ยวกัน แตกอยู่เดี๋ยวเขาก็จะแตก ใหม่ มือเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัด ได้ละ เนี่ย ไปละ ลากมามุมนี้ก่อน ปลูกไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ปลูกไปจนกว่าจะไม่มีเรี่ยวมีแรงนะจ๊ะทุกคน อุ้ยเวลาฝนตกแล้วมันก็จะสดชื่นนะ รอฝน เกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวน นี่ เนี่ยปักแล้วก็ทิ่มทิ่มเข้าไป เห็นไหม เอาไปจิ้มจิ้ม อ่อนๆนี่ก็ได้ไปทิ่มทิ่มไปเถอะ แล้วค่อยบำรุงให้เขา ลำใหญ่ๆ วิตายแล้วเหนื่อยดี โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลากมานี่แล้ว ลมหนาวพราวพัดพรู ฤดู พัดหมุนแปรเปลี่ยน หัวไหวสาวหมุนเวียน มาที่8หน้าโอ้ยไม่ใช่18หน้าฝนแล้ว57หน้าฝนแล้วเนี่ย เห็นป่ะเอามาปักมาทิ่มไว้เนี่ยเห็นป่ะ แต่กองอกมาแล้วนี่ อันนี้ติดไม่ติดไม่รู้ เฮ้ยนี่หญ้าหรือว่าไอ้นี่วะ <laughs> เฮ้ย แต่เนี่ยใช่ อันนี้นะเดี๋ยวเขาก็จะแตกอันนี้เป็นอ้อยดำอ้อยดำที่ไม่ใช่อ้อยดำแบบนี้นะ เข้าใจป่ะอันนี้เป็นอ้อยดำสำหรับ เอาไปทำยา ต้มดื่มจะมากินสดๆแบบอ้อย แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่อร่อย นี่อย่างนี้สิ เนี่ยหวานชื่นใจ รอแป๊บหนึ่ง กิน นี่ปลูกอ้อยใครไม่มีพื้นที่นะจ๊ะ ใส่ตะกร้ากระถางก็ได้กินบำรุงดีๆ นี่สาวน้อยทำสวนให้มานะจ๊ะ ทีนี้ ต้องขยาย เดี๋ยวกัน อันนี้ ตัดแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวกันตัดแบบนี้ แบบนี้นะจ๊ะ เอ้ามองไม่เห็น มีดมันก็จะต้องคมๆหน่อย นี่แบบนี้ ได้ละได้ละได้ละ อุ้ย เนี่ย นี่นะแบบนี้นะ วางเลยนะ อันนั้นไปไหนวะ ลืมเตรียมเวลาจะทำอะไรต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้มันพร้อมนะจ๊ะทุกคน อันนี้เราโรยนี่ไว้เนี่ยขึ้นมาละโหระพา นี่นะ ขุดกันนะจ๊ะโหระพามีเยอะละอ่ะ นี่ จิ้มเข้าไปแบบนี้ จะเอียงๆจะตรงๆก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราก็จะมีอ้อยกิน แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วที่เหลือเนี่ย นี่นะ จะเอาไปฝังไว้ตรงไหนก็ได้ ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง เดี๋ยวเขาก็จะโตมาให้เรากิน นะ แล้วก็รดน้ำ <laughs> ทำแบบนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ให้เขาชุ่มชื้นหน่อย แค่นี้เอง ไอ้ต้นเล็กๆนี่ ต้นเล็กๆนี่เอาจิ้มไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิด เขารากงอกแล้วค่อยย้ายเขาก็ได้แล้วแต่สะดวก จิ้มเลย เอา เนี่ยจิ้มไป เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ง่ายขยายพันธุ์อ้อย ง่ายๆ อันนี้งอกไม่งอกไม่รู้ เราไม่ค่อยถนัดต้องไปดูที่ช่องสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ แต่ไม่ค่อยถนัดปลูกอ้อยหรอก แต่เราก็ดูแลได้ ได้กินด้วย หวานหวาน นะ ทิ่มไปก่อน ยังไงก็ต้องเอาข้อให้ลงดินนะจ๊ะ ข้อ ต้องให้ข้อลงดินนะ กดลงไป ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง อันนี้ก็เป็นดินปลูกที่เรา หมักไว้ แล้วก็เอาโหระพามาโรย งอกแล้ว ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก นะจ๊ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อแตก กอมา นี่แบบนี้ วางไว้แบบนี้ก็ได้ จะจิ้มเลยก็ได้ แต่ต้องให้ ข้อมันจม เท่านี้เอง โอ้โห ร้อนมากเลย ใบก็อย่าทิ้ง เป็นปุ๋ย ใบอย่าทำปุ๋ยนะจ๊ะ นี่เขาจะแตกหน่อเห็นไหม เห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยเอาฝังเลย ฝังดินเลย ไปหาที่ฝังก่อน มุมไหนดี เดี๋ยวเราต้องหา มุมดีๆหน่อย มันจะเวลาโตแล้วมันจะได้แบบ ไม่เกะกะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม จะไปทิ่ม อันนี้ก็ได้ ก่อนนะ เว้ย นี่ เอานี้ จิ้มไว้หม่องไหนดี หม่องนี้ดีไหม ขออยู่ด้วยคน ขออยู่ด้วยคน นวลนางนางนางเจ้า ดังเงา ไพ อันนี้เอา ผักบุ้งมาโรยไว้นะเนี่ย เอาหม่องนี้ดีไหม มันเป็นช่องว่าง อันนี้มันเป็นช่องว่าง ระหว่าง ไอเนี่ยวงบ่อซีเมนต์นะเนี่ย จิ้มดูสิ ดินโอเคไหม เดี๋ยวดูสิ โอเค ใช้ได้ ขุดมองนี้หนึ่งอัน เอามาลงตรงนี้หนึ่งอัน อันนั้นโรยพวกเมล็ดพันธุ์ผักไว้ ยังไม่งอก เมล็ดพันธุ์ผักอันไหนแข็งแรงสมบูรณ์เดี๋ยวมันก็งอกมาเอง เดี๋ยวต้อง ลากมาไว้ตรงนี้ก่อน เวลาฝนตกมาก็จะได้โดนด้วยไง นะ เกิดฝนตกมาเราก็จะตรงนี้ก็จะได้ โดนด้วย เฮ้ยเหนื่อยดี ไปดีกว่า หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย ที่สำคัญ ท่องเอาไว้เลย ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตพวกเรา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะจ๊ะ ทำงานต่อ แค่นี้นะ